ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้องทุกท่านครับ นี่
หายอะ
พรานนบพอกะเทินกับพรานพาพอกะเทิน
หายของ
สิมาหาไต้แมงจีนูนครับของป่า
แปลกไหม เบิ่ง
<laughs> เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยต้นนี้
คุณ
นี่ครับ ตัวหนึ่ง
คุณ
เบิ่งใบ บ่เหลือแล้วครับใบ
เต็มอยู่
นี่ครับ เห็นบ่เนาะบางใบบาง้ใบ
โอ ยข้างล่างนี่เต็มเลย
นี่ครับ โอ้ หลายอยู่ครับผม
ยางรอบต้นเลย
ครับขึ้นไปสูงๆนู่นครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันเด้อครับผม
เดี๋ยว ไอ้ตะพามันนี่ นี่มาเก็บงานนี่มาเก็บงานนี่
นี่ครับ
นี่มาเก็บงานนี่
แม่งานเองครับครับพี่น้องเอ้ย
คนละข้างล่าง
คุณครับ
สองอย่างข้างล่างนี่เต็ม พากันมาเล่นครับ
<laughs> โอ้ยเอาอีหลีแล้วครับผม บ่เล่นเด้อครับนี่
พากันมาเล่นซื่อดอก
เอาครับขออนุญาตเก็บกันครับผม ครับพี่น้องครับ มันอยู่สูงครับสั้นเราครับ เอาไฟล่อเอาครับ ให้มันลงมา นี่ครับ ครับ ไฟล่อไว้ข้างล่างครับ ยังมันสิลงมาหลายบันไดครับพี่น้อง เฮาบ่มีไม้ต่อยก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ เก็บกันครับผม
นั่งเด้อ
แล้วครับพี่น้องเฮาสั้นลงมาแล้ว ครับ ครับ นี่
เนี่ยบิน
คือลงมาคักเถอะครับ
เขย่าที่สายหนึ่งเขย่า
เอา
ไหวไหวไหวบิน
บินบินบิน
จับด้วยครับวันนี้
เอาครับเจ็บครับผมเจ็บครับ โอ้ ต้นเดียวครับนี่ต้นแรก
วันนั้นคือ
ครับพี่น้องครับ นี่ต้นแรกครับ
เอาต้นแรกอีกแล้ว
อันนี้ มาต้นที่สองครับผม คุณครับต้นที่สอง
ขนมจะได้ลง
อันนี้ อยู่ในร่องครับ เอาครับ ใบจนสีบ่มีแล้วครับต้นไม้ต้นนี้ แมงจีนูนกินสีเบิดเหรอ ครับขอเก็บครับผม ครับ มาอีกแล้วครับ อีกพุ่มหนึ่ง แต่ผมว่ามันกินเครืออหย่างครับนี่เขาเอิ้น ครับ
หลายตาเต็มเลย
สูงสูงครับ เต็มเลยครับ โอ้ต้นนี้มันสิสั้นลงบ่นี่ ถ้าสั้นมาลงก็อาจสิบ่ได้ครับต้นนี้ ครับเจ็บครับผม
โอ้ลงไงครับ
ครับพี่น้องครับ ต้นนี้ไส้มินิครับ
เขาเอื้อนนี่ยัง
ไส้ปีกกำลังอ่อน ถอดกำลังกรอบ
โอ้ยอันนี้ของเสียบ
พุ่นแล้วครับพรานนกก็เก็บอยู่ทางพุ่น
บ่ได้เก็บครับ ต้ม
สั้นเอา โอ้ครูเอาแบบนี้เลย
เขย่า
ครับ ไปครับเจ็บผม เจ็บครับเจ็บ
โอ้
ครับเจ็บก่อนเด้อครับบัดนี้ มันสิเริ่มสิบินแล้ว
โอ้โอ้
ครับผมสรุปผลงานมื้อนี้ครับไต่แมงจีนูน3ต้นครับนี่
ดูเขียด
ได้ฮอดเขียดโม่ครับผมมื้อนี้ โอ้หมานคัก แมงจีนูนก็ได้ขัวอยู่ครับผม ครับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
คนหลายคน